ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะอย่างแห้งเลย ค่ะโอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลายที่ฝนตกลงมา มันบ่ตกมานานแล้วจ้าฝนนี่ ตก ตกลงมาแบบ มีแต่ฝนล้วนมีแต่น้ำฝนล้วนๆเลยค่ะ ลมก็บ่ปานใดดอก ว่าแต่ตกลงมาปึ๊บหญ้านี่ก็เขียวปั๊บเลยเด้ อืม หญ้านี่ก็เขียวปึ๊บเลยค่ะ ลมเป็นป่านเลยบัดเทื่อนี้อะ พาไปเบิ่ง เป็นไดน้อ ไว้อยู่ในคอก ถูกน้ำฝนแล้ว ขึ้นมีติ่งติ่ง ตาเอ๋เป็นไงบ้างคะ เป็นจังไดแน่ฝนตกมาเจ้าเป็นจังไดแน่โอ้เจ้าเย็นสบายดีแม่นบ่ เออ เย็นสบายดีหลายบ่ อืม จังไดโอ้ย คือจะสำบายเนาะฝนตกลงมาแล้วเย็นสบายเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อค่ะตัวนี้ ท้องโก้เมืองเพชรค่ะตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็ทักทายได้เด้อค่ะเด้อ ตัวนี้เป็นกล้วยแคะนะคะ กินยาละบ่ลูก พ่อพันธุ์เรานะคะ ป๊าดฝนตกคักตกแน่ พาก็ลงไปแหบแต่หญ้าเนาะสู้กระไดพุทธะ นะคะ เป็ดก็เล่นน้ำสนุกสนาน นะคะนี่ค่ะบรรยากาศค่ะบรรยากาศรอบๆคอก ข้อยก็ดีใจหลายที่ฝนตกค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาบ่ตกดน แห้งแล้งคักค่ะ ตกมาปีนี้ตกมามื้อนี้ไคอยู่ คือจะดีใจพวก เอ่อชาวนาเกษตรกรเพิ่นก็จะดีใจค่ะจะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา งัวควายก็จะได้มีหญ้ากินนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะนงลักษณ์ ภักดีฟาร์มค่ะศูนย์หกห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ